โกยเงินถล่มทลายทั่วประเทศ เปิดรายได้สัปเหร่อ หนังไทยมาแรง 13 วัน ผู้คนต่างพากันพูดถึงกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว สำหรับหนังไทยที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ สัปเหร่อ และบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆ คนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วต่างก็พูดไปในทางบวกว่ามันดีมาก โดยเฉพาะคนอีสานชอบแห่ชื่นชมเพียบ และตอนนี้สัปเหร่อก็ได้เดินทางมา 13 วัน กวาดรายได้ทั่วประเทศไปแล้วกว่า 200 ล้านบาท และยังทำรายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องที่กำลังมุ่งหน้าสู่ 250 ล้านบาท โดยต้องเตทิติศรีนวลผู้กำกับสัปเหร่อ ได้โพสต์ข้อความว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ หนังมันเดินทางมาไกลกว่าที่พวกเราฝันไว้เยอะมากๆ ขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ สัปเหร่อยังฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ